เอาละครับผมก็สิ้นสุดการรอคอยนะครับผมนะกับจักรพรรดิจอมเวทจูเลียสครับผมก็ได้เข้าสู่ตู้กาชาเรียบร้อยครับพร้อมกับแจกของรางวัลพิเศษครับผมนะอัญเชิญแบบเลือกฟรีได้ถึง 999 ครั้งครับโดย 999 ครั้งเนี่ยเราสามารถกดรีได้จนพอใจเลยนะและแน่นอนครับผมบางครั้งอาจจะได้การ์ดระดับ SR มากกว่า 1 ใบนะครับนะดังนั้นเนี่ยก็มีโอกาสถึง 999 ครั้งครับผมเราสามารถรีได้จนถึงสะใจได้เลยครับโดยแนะนำขั้นต้นนะครับผมนะในส่วนของกาชารีโล999 ครั้งเนี่ยมีตัวละครตัวไหนบ้างที่เราควรจะหามานะครับผมนะผมก็ขอแนะนำตัวแรกครับผมก็คือตัวของโลตัสนะครับผมนะตัวนี้คือตัวสำคัญที่สุดในส่วนของกาชาเริ่มต้นฟรีเลยก็ว่าได้ครับใครที่ยังไม่มีในส่วนของตัวโลตัสนะครับผมนะก็แนะนำเอาลุงแกมาติด ID ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครมีในส่วนของตัวโลตัสแล้วครับผมก็ขอแนะนำอีก 3 ตัวละครครับผมนะที่จะเอาไปเล่นคู่กับเราเป็นตัวละครที่มีความสำคัญรองมากก็คือ1ครับผมวิลเลียมนะครับนะวิลเลียมเนี่ยสามารถเอาไปเล่นคู่กับจักรพรรดิจอมเวทได้ดีมากๆนะครับผมนะถ้าเกิดใครมีจักรพรรดิจอมเวทแล้วนะครับผมนะก็สามารถเลือกตัวของวิลเลียมนะครับผมเอามาเล่นต่อ combo กันได้เลย และถัดมาครับผมตัวที่ผมจะแนะนำตัวที่2ก็คือตัวของลาเดสครับ โดยตัวของลาเดสครับผมนะจะเอาไว้เล่นคู่กับตัวของโนเอลซัมเมอร์ครับผมนะซึ่งก็คือตัวละครซีซั่นนี้เช่นเดียวกัน นะอันนี้นะครับผมโนเอลซัมเมอร์ก็คือตัวนี้นะ ก็เอาไว้เล่นคู่กันได้ดีมากๆนะครับและก็สุดท้ายครับผมนะตัวที่ผมอยากแนะนำ ก็คือตัวของมาร์คครับผมนะโดยมาร์คเนี่ยจะเอาไว้เล่นคู่ combo กับตัวของโลตัสนะครับผมนะสองตัวนี้ทำ combo ได้ดีมากๆนะครับนะก็ใครสนใจก็ลองเลือก 3 ตัวนี้นะครับผมนะทั้งหมด 4 ตัวนะครับนะก็คือวิลเลียมนะครับผมนะลาเดสนะครับผมมาร์คและก็โลตัสนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทำการอัญเชิญแบบสาธิตแบบคร่าวๆนะครับผมให้ทุกท่านเห็นก่อนนะ อันนี้ผมกดอัญเชิญเล่นไปเรียบร้อยแล้วครับผมนะถึง140โลยังเหลืออีกเพียบเลยอย่างนั้นก็สามารถกดอัญเชิญเล่นได้เรื่อยเลย การอัญเชิญจะเป็นการการันตี SSR 1ใบขั้นต่ำนะครับผมจะเป็นตัวละครจอมเวทอยู่แล้วอีกที่เหลือจะเป็นหน้า skill นะ
素晴らしい絵が描けそう。
นะครับผมการันตีตัวละคร SSR ครับ
最高の一枚を描くぞ。
เห็นไหมครับผมนะก็อันนี้ก็ไม่ได้ครับผมนะหากเราไม่พอใจนะครับผมนะเราก็สามารถกดอัญเชิญรีฟรีได้อีกรอบนึง กดข้ามไปเลยนะครับ ได้มา2 กดข้ามไปเลยครับ
見せてやる。王族シルバ家の力を。私が銀翼の大鷲団長ノゼル・シルバ。
ได้โนเซลมานะครับผมกับการ์ดครับผมนะด้าน skill ของ ริวมานะครับหากเราพอใจครับผมนะเราก็สามารถกดบันทึกนะครับผมนะก็ทำการเลือกได้ครับผมเพื่อยืนยันนะและถ้าเกิดเราอันนี้แค่บันทึกเฉยๆนะครับนะเราสามารถกด reroll ได้เรื่อยๆแต่ถ้าเกิดเราต้องการหน้า skill นี้นะครับผมนะหรืออันนี้เราก็สามารถกดยืนยันผลได้เลยนะครับนะก็กด reroll ไปเรื่อยๆครับนะ โอเคต่อไปครับผมเรามาดูในส่วนของตัว จูเลียสกันบ้างดีกว่าครับ
お、君の魔法は何だい？
จูเลียสทำอะไรได้บ้างนะครับผมนะแล้วก็มีหน้า skill ต้องแปลปันยังไงบ้างนะครับผมนะมาดูกันดีกว่า skill อันแรกของจูเลียสครับผมนะก็จะเป็น skill โจมตีนะครับผมแล้วก็ทำการลดความคล่องตัวนะครับและก็เพิ่มความคล่องตัวนะครับผมนะก็ถือว่าเป็น skill ที่ ลด speed ฝ่ายตรงข้ามครับผมแล้วก็เร่ง turn ของฝ่ายเรานะครับผมนะทำให้ turn เรามาไวขึ้นครับแล้วก็เช่นเดียวกันนะครับผมในส่วนของ skill ที่2ครับนะก็จะเป็น skill ที่เรียกว่าโจมตีนะครับผมนะแล้วก็ทำให้ cooldown skill ที่2ฝ่ายตรงข้ามเพิ่มอีก1 turn นะครับนะแล้วก็เป็นการเพิ่ม speed ฝั่งเราอีกต่างหากนะก็ถือว่าโอเคแล้วก็ทำให้ตาย ulti ครับทำให้โจมตีติด stun นะครับผมแล้วก็ลดความคล่องตัวและก็บวก turn พิเศษให้กับตัวเองด้วยก็เรียกว่าขี้โกงทุก skill เลยก็ว่าได้นะครับนะโอเคนะครับนะเดี๋ยวเราไป ลองดูแบบเอฟเฟกต์คร่าวๆกันดีกว่านะครับ ลองไปโชว์ดูกันหน่อยดีกว่านะว่าจูเลียสเนี่ยเอฟเฟกต์เป็นยังไงกันบ้าง
お、君の魔法は
มาดูกัน skill กันเลยนะครับนะ จูเลียสเนี่ยเป็นตัวละคร meta ครับผมในส่วนของสาย PVP นะครับผมนะแต่ก็สามารถเล่นใน PVE ได้เช่นเดียวกันนะโอเคก็ขอเริ่มต้นในส่วนของ skill ที่1ครับโจมตีนะครับผมแล้วก็เร่ง speed ครับ ลดความคล่องตัวของเรานะครับผมแล้วก็เร่ง turn ของเราด้วยนะครับไปที่ skill ที่2ครับ ก็เป็นโจมตีนะครับผมแล้วก็ทำการเพิ่มความเร็วแก่ตัวเองนะครับผมนะก็อย่างที่เห็นนะครับแล้วก็ต่อไป ulti ท่าไม้ตายครับ ก็เป็นการโจมตีการันตีติด stun นะครับผมนะแล้วก็ยังเป็นการเพิ่ม speed ฝั่งเราอีกต่างหากนะก็ถือว่าโอเคอยู่ก็คือตีแล้วได้ตีเบิ้ลนะครับนะก็พูดง่ายคือถ้าเราออก skill นี้เราก็สามารถต่อ ulti ได้เลยนะครับไอต่อ skill ulti ไปแล้วเนี่ยสามารถต่ออีก skill นึงนะครับผมเรียกว่าโจมตี2ครั้งใน1 turn ถือว่าขี้โกงมากครับดีกว่าตัวแอสตาอีกนะเพราะแอสตาล่านักเรียนก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีเงื่อนไขก็คือเราไม่สามารถได้ turn พิเศษครับผมถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเลือดต่ำกว่า 80% แต่ตัวของจูเลียสเนี่ยคือเบิ้ล turn ชัวร์ๆ2ทีได้แน่นอนนะครับ อ่ะโอเคนะครับนะก็ถือว่าเป็นตัวละครค่อนข้างจะขี้โกงสมแล้วครับผมเป็น meta ที่โหดมากๆนะครับ
お、君の魔法は何だい？
เช่นเดียวกันครับผมยังมีในส่วนของ skill passive นะครับผมนะก็คือเมื่อจูเลียสครับผมนะเลือดหมดนะครับผมนะไป1ครั้งนะครับผมนะก็จะทำการฟื้นคืนชีพกลับมาได้1ครั้งแล้วผมนะซึ่งแน่นอนว่ายิ่งเราพัฒนาดาวจูเลียสมากขึ้นครับผมตัวจูเลียสก็จะยิ่งโหดขึ้นตามไปด้วยและเช่นเดียวกันในส่วนของ passive skill ระดับ LR นะครับผมนะก็คือเพิ่มความเสียหายครับผมนะ 3% ตามจำนวน speed ครับผมนะทุกๆ15หน่วยยิ่ง speed สูงเท่าไหร่ครับผมนะจูเลียสก็ยิ่งอัดแรงมากขึ้นและนะสรุปครับผมของใส่ของจูเลียสครับผมนะจะเป็นอะไรบ้าง1นะครับผมนะจูเลียสจะเน้นในเรื่องของค่าพลังโจมตีกายภาพกับโจมตีเวทครับผมเพื่อที่จะได้ burn ทีเดียวดังหนักได้และอย่าลืมครับผมปั่นค่า speed ของตัวจูเลียสด้วยนะครับนะเพราะว่าจูเลียสก็มีพลังโจมตีมากขึ้นครับผมตาม 3% นะในส่วนของ speed ที่เพิ่มมากขึ้น15หน่วยดังนั้นเนี่ยจูเลียสก็คือเน้น3ค่าครับผม1นะครับผม Attack Attack 2 M Attack ครับผมนะแล้วก็3ก็คือ speed ครับผมนี่คือค่า3อย่างที่จูเลียสต้องเน้นย้ำเข้าไปนะครับ โอเคนะครับนะ โอเค นอกจากตัวของจูเลียสแล้วครับผมนะก็ยังมีในส่วนของกาชาตู้ของโนเอลซัมเมอร์นะครับผมนะโกซัมเมอร์และก็ชามี่ซัมเมอร์ซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่เป็นตัวละคร meta ที่สำคัญครับผมไม่เป็นรองตัวจักรพรรดิจอมเวทจูเลียสครับหากจูเลียสเป็นตัว meta PVP ครับผมนะตัวของโนเอลของเราก็เป็น meta PVE นะครับผมนะก็แนะนำว่าใครที่ไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของการลง PVP ครับผมผมก็ขอแนะนำมากดกาชาตู้ของโนเอลนะครับผมซัมเมอร์ครับผมนะเพราะว่าเก่งโกงนะครับผมนะเหนือมาตรฐานมากๆอีกตัวเดียวเป็นตัวอีกตัวนึงครับผมที่ควรจะต้องมีติด ID เช่นเดียวกันนะครับนะใครก็ได้สักคนหนึ่งครับผมนะควรมีสักตัวในตัวหนึ่งนะครับนะจะเป็นโนเอลหรือจูเลียสก็ได้หรือถ้าเกิด ID เทพครับผมมี2ตัวก็ยิ่ง perfect เลยนะครับนะช่วงนี้มีกิจกรรมแจกของมากมายนะครับผมนะก็สามารถเข้ามารับของรางวัลได้เลยครับผมนะนอกจากกาชาฟรีแล้วครับผมนะก็ยังมีในส่วนของโค้ดนะครับผมนะที่สามารถรับ item นะครับผมรวมถึง stamina ต่างๆครับโดยโค้ดเนี่ยก็สามารถกดมาที่ในส่วนของโทรคมด้านซ้ายตรงส่วนนี้จากนั้นนะครับผมนะก็กดในส่วนของหน้ารหัสแรกรับนะครับกดตรงนี้ครับผมแล้วก็กดเข้าสู่หน้ารหัสแรกรับปุ๊บแล้วก็สามารถเอารหัสครับผมด้านใต้ description ที่ช่องเรานะครับผมนะวางไว้นะครับผมนะก็เอาไปใส่ตรงส่วนนี้เพื่อรับของรางวัลได้เลยนะครับโค้ดบางอันอาจจะใช้ไม่ได้นะเพราะเนื่องจากหมดเวลาไปแล้วแต่ก็แนะนำให้รีบๆใส่เฮียที่สุดเป็นอะไรที่ดีมากเลยครับ โอเคนะครับผมนะในส่วนของโค้ดประมาณนี้นะ เพิ่มเติมแล้วกันครับผมในส่วนของตัวโนเอลนะครับผมนะก็พยายามเน้นค่า
助けてあげるから
Attack ครับผมนะ
ありがたく思うのね。
ในส่วนของค่าพลังโจมตีเวทครับผมนะเป็นหลักเลยครับผมเพราะว่าตัวของโนเอลเนี่ยจะใช้ค่าพลังโจมตีเวทสูงและก็อย่าลืมครับผมอัดในส่วนของค่าพลังป้องกันบางส่วนขึ้นมาด้วยนะครับเพื่อที่จะสามารถฟาร์มได้ยาวๆเลยนะ โอเคนะครับผมนะก็ประมาณนี้กันในส่วนของอ๋อผมยังลืมบอกไปครับผมยังมีในส่วนของกิจกรรมร้อนนักมาพักใจนะครับผมนะซึ่งกิจกรรมนี้มีการแจกแอสตา NSR นะครับผมนะเรียกว่าของฟรีนะครับผมนะแล้วก็แจกกันทุกคนด้วยขอแค่เข้าร่วมสนุกในส่วนของกิจกรรมนี้ครับผมเราก็สามารถได้ตัวของแอสตานะครับผมนะซัมเมอร์นะครับผมแล้วก็การ์ดหน้า skill ของแอสตามาได้เลยและถ้าเกิดอยากได้ของรางวัลเพิ่มมากขึ้นครับผมก็สามารถใส่ตัวละครนะครับผมนะที่ได้ในส่วนของตัว season นะครับผมนะเอามารอบนี้ได้หากใครไม่มีตัวละคร season ครับผมก็สามารถใช้ตัวละคร SR นะครับนะเพื่อเพิ่มของรางวัลแทนได้เลยเรียกว่าของรางวัลนี่มีอะไรดีๆเยอะเลยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ part นะครับผมนะที่มีการแจกของรางวัลเพิ่มขึ้นมาและเช่นเดียวกันครับผมยังมีในส่วนของกิจกรรมนะครับผมนะที่กดรับนะครับผมนะตรงส่วนนี้ได้ด้วยยิ่งเราทำแต้มมากก็ยิ่งได้ของรางวัลมากขึ้นตามไปด้วยและยังมีในส่วนของของครับผมเอาไว้แลกคูปองแจกของระดับ LR ของสูงสุดครับผมของเกมนะครับผมนะก็ใครที่ไม่มีของรางวัลดีๆอุปกรณ์ดีๆครับผมก็สามารถเล่นกิจกรรมนี้เพื่อรับในส่วนของของรางวัลตรงส่วนนี้ได้นะครับและยังมีกล่องครับผมในส่วนของการันตีสุ่มอุปกรณ์ LR อีกต่างหากนะครับเรียกว่างานนี้คือเล่นยังไงคุณก็ได้ LR ไปกลับบ้านชัวร์ครับใครที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับผมในส่วนของอีเวนต์รอบนี้นะครับผมนะก็สบายใจได้ครับผมเพราะว่าอีเวนต์รอบนี้ค่อนข้างจะแจกของแจกหนักแจกจริงแจกโหดมากเลยครับ เอาละครับผมก็น่าจะประมาณนี้ครับผมนะขอให้ทุกท่านสนุกครับผมกับเกมBlack Clover M ได้เลยนะครับวันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ขอฝากในส่วนของการกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจช่องเราด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีนะครับ